สวัสดีจ้า ยายยอยอพากินเจริญจิตจ้า วันนี้เราก็มีกิจกรรมไปทำกัน วันนี้ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนน้องเฟรมน้องเฟรมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
<laughs> ขอกำลังใจตลอด <laughs> วันนี้เพิ่นก็เฮ็ดกิจกรรมวันแม่เนาะค่ะ ก็ไปร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนหลาน เราก็จะออกเดินทางกัน แดดฮ้อนพี่น้อง โอ้มีไก่หมุนด้วย <laughs> มีไก่หมุนด้วยน้องเฟรม เราก็จะเดินทางไปโรงเรียนกันจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกไปน้ำพี่น้อง จัดกิจกรรมกัน ผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็ให้ใส่ เสื้อผ้าสีฟ้าเสื้อสีฟ้าเนาะ ให้ตรงกับคอนเซปต์วันแม่เนาะ แล้วก็เด็ก เด็กนักเรียนก็ใส่ชุดนักเรียน โอ้แดดแดดพี่น้องแดดแดด เบิ่งบรรยากาศนี่เพิ่นก็ขายนี่ เห็นว่าพี่น้องเพิ่นขายของใต้สะพาน มาวนค่ะ <laughs> ได้เวลาแล้วก็ออกเดินทางกัน เมื่อคืนก็โอ้ฝนตกแห้งคัก เศร้ามาแดด แดดฮ้อนแต่เศร้าเลย แต่ว่าก็เย็นอยู่เนาะค่ะแดดฮ้อนแดดฮ้อนแต่ว่า พื้นดินก็เย็นอยู่เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางไปด้วยกันจ้า เดินทางกันจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางไปพร้อม <laughs> พอได้เห็นโดนแล้วบรรยากาศโอ้นี่ถึงนี่หญ้า เอ้ยหญ้าเขาเอาออกหมดแล้วเนี่ยหญ้าโล่งนี่จังเลยเนี่ย โอ้นี่เดี๋ยวเขาทำดีแล้วเนี่ยพ่อมึงดู นู่นขุดไปข้างนอกเลย โอ้แดดแดดพี่น้องแดด เดี๋ยวนี่โละส่งก็ได้ เดินเดินสู้กับแสงแดด เดี๋ยวนี่บังก่อน โอ้แดดร้อนคัก ยังไม่2 โมงเลยแดดร้อนมากนี่เบิ่ง บรรยากาศข้างๆไปพ่อไม่ต้องเพิ่งกำลังเฮ็ดไอ้นี่ค่ะคลองน้ำ เทพื้นคลองน้ำ ข้างนอก
เนี่ยคลอง
เออคลองน้ำ 3 นาทีละ เอาไปเด้อค่ะเด้อ เดินทาง เดี๋ยวเดินทางแล้วจ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ